สวัสดีทุกคน EP นี้เราก็มาต่อกันที่วัดโพธิ์ เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมที่ สถานที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์นวดแผนโบราณนวดแผนไทย ที่วัดโพธิ์นั่นเอง จุดนี้เราเดินเข้าไปจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบว่า เหมือนกับว่า ให้เราเดินชมพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับการ ใช้สมุนไพรยังไง จุดเริ่มต้นมาจากไหน แล้วก็มันจะมี จอวิดีโอนะ ที่ว่าให้เรานั่งดูด้วยนะ ว่าการนวดแผนไทย ความเป็นมาเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย แล้วก็เดินชม บรรยากาศดีมาก ตรงนี้จะเย็นชอบ อันนี้คือ รูปพระบรมครู น่าจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนสอนนวด แผนโบราณ คนแรกๆเลยมั้ง อันนี้เราก็ไม่แน่ใจอันนี้เป็นภาพแกะสลัก ที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่เอามาโชว์ไว้ที่นี่ เป็นรูปภาพเฉยๆแล้วก็ข้างๆกันเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมที่เป็นรูปหุ่นเมื่อกี้ นี่คือจอวิดีโอที่ว่า เป็นวิดีโอฉายให้เราดูว่าการนวดแผนไทยเป็นยังไงต้นกำเนิดมายังไง คือเราต้องไปนั่งชมตรงเนี้ย นั่งชมแบบเย็นๆสบายเป็นห้องแอร์ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ อันนี้เตาอันนี้เขาเรียกว่าอุปกรณ์ ทุบสมุนไพรหรือว่าตีสมุนไพรนั่นแหละ อันนี้เป็นเตา เห็นไหมที่เขาเอา เตาอ่างขาอันนี้ก็จะเป็น ไม้ทุบ ทุบไหล่ทุบเส้นอะไรอย่างเงี้ยของสมัยโบราณสมัยเก่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสมุนไพรอันนี้ของจริงนะ ตัวอย่างสมุนไพรนี้เป็นของจริง อันนี้จะเป็น จุดเส้น จุดเส้นจุด กระใสอะที่เขาเรียกกัน ที่พวกหมอแผนโบราณเขาเรียกกัน จะมีเป็นจุดเป็นจุดอยู่ ประมาณ10เส้นมั้ง อันนี้เป็นคัมภีร์โบราณสอนนวดแผนโบราณมั้ง เราก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน แต่เขาจะมีบอกอยู่ตรงป้ายอะ คนเยอะนะอยู่ตรงเนี้ย แต่ส่วนมากจะเป็น ชาวต่างชาติใช่ไหม คือเราพยายามจะไม่ถ่ายให้เจอหน้าเขา แต่มันคนเยอะจริง เขาก็มาดูมาศึกษาเหมือนกันเห็นไหม อันนี้มันหลบไม่ได้ คือคนมันเยอะจริงๆเขาก็มาดูเหมือนกันกับเราแหละ เห็นไหม นี่ตัวอย่างแบบ คนเรามีเส้นอะไรตรงไหน มีจุดนวดจุดอะไรเขาจะบอกหมดเลย อันนี้อยู่ในวัดโพธิ์เห็นไหมเส้นทั้ง10ที่เขาบอก เนี่ยนี่เป็นหุ่นจำลอง คนสนใจเยอะนะตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติ ยิ่งคนจีนนะ เขาชอบมาดูเหมือนเขา ก็รู้เนาะนิสัยจีนคือแบบว่า เขาชอบศึกษาหาตำราก๊อปปี้อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ไม่ว่ากัน ก็ไม่สู้ต้นตำรับอยู่ดีอะ แต่สมุนไพรจีนก็เยอะเนาะ อันนี้ต้องยอมรับเขานะ แต่ของไทยก็ไม่แพ้เขาเหมือนกันแหละ จากนั้นเราจะพาไปดู ตรงเห็นไหมนี่ตรงนี้เป็นรูปประคบของไทยที่ขึ้นชื่อเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดู สถานที่จำลองนวดแผนโบราณไทยที่วัดโพธิ์มีอยู่จริงสมัยก่อน โรงเรียนสอนนวดแผนโบราณแผนไทยของวัดโพก็ยังมี อยู่ข้างวัดโพนะทุกคน แล้วก็อยู่ในวัดโพก็จะมี บริการนวด ทั้งแผนไทยนวดแผนโบราณเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของเขา พิพิธภัณฑ์ จำลอง มีโต๊ะมีเตียงหมอนวด แต่ไม่มีหมอนวดนะแต่มีพวกอุปกรณ์สมุนไพรตู้ยา ครบจบ แต่ไม่มีหมอนวดนะแค่เป็นห้องจำลอง ใช่ไหมคนต่างชาติ จะมาดูเขาคือเขาสนใจอ่ะ นวดแผนไทย ที่โรงเรียนสอนนวดของวัดโพเขาก็เห็นเขาเปิดรับสมัครอยู่นะปีเนี้ยรุ่นเนี้ย ไม่รู้ว่าเต็มหรือยัง เมื่อ 4-5 วันก็เคยทักไปแต่เขายังไม่ตอบมา อันนี้น่าจะเป็นความเป็นมาของนวดแผนไทย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน เนี่ยเห็นไหมนี่คือห้องจำลอง อันนี้ก็คือตัวอย่างสมุนไพร นวดแผนไทยที่เขาบอก เดี๋ยวถ่ายให้ดู เขาจำลองไว้4ชุดนะ ไอ้ที่แบบพวกน้ำชาพวกลูกประคบ พวกสมุนไพรยาดมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันมีเยอะอยู่ในตู้ข้างหลังเดี๋ยวถ่ายให้ดู มีทั้งน้ำมันนวดมีทั้งอะไรเยอะแยะ แต่เราถ่ายไม่ถึงด้วยเลยมันอยู่สูงด้วยตู้ อันนี้คือน่าจะเป็นประวัติ เราก็ไม่ค่อยอ่านอ่ะมันตัวเล็ก ข้างล่างก็จะไปเห็นไหมตัวอย่าง สมุนไพร เห็นไหม อันนี้ตระกูลชาอย่างเป็น มะตูมชามะตูมชาใบหม่อนอะไรพวกนี้ เห็นไหม คือมันมีหลายตัวคืออยู่ตระกูลของเครื่องดื่ม มะตูมชะเอมใบเตยแก่นฟางอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้เป็น ชุดสมุนไพรเครื่องดื่มอันนี้จะเป็น ชุดหอมระเหย เนี่ย อันนี้เป็นยา ชุดหอมระเหยได้ด้วยเป็นทั้งยา แก้ไข้ ผู้สูงอายุอะไรสำหรับผู้สูงเห็นไหม ยาอายุวัฒนะสำหรับผู้สูงอายุ อันนี้เป็นลูกประคบเนี่ยลูกประคบ อันนี้ขึ้นชื่อเลย พวกกระ พวกสมุนไพรต่างๆลูกประคบ อย่างอะไรตะไคร้ผิวมะกรูดกระบุน หลายๆอย่างอ่ะ เขาจะมัดรวมกัน เอาไปใช้แบบ อั้งไฟอ่ะให้มันร้อนๆอุ่นๆแล้วก็มาประคบตามไหล่ตามหลังตรงนั้นที่เราปวด อันนี้จะเป็นประเภทยาต้ม พวกแก่นฟางพวกสมุนไพร ขิงข่าตะไคร้อะไรพวกเนี้ยก็เป็นเหมือนกันนะมันก็มี นี่จะเป็นเตียง จำลองหมอนวด อันนี้จะมี จอบรรยายให้เราฟัง ใช่ไหมตรงนี้จะเป็นหม้อลูกประคบ เนี่ย หม้อลูกประคบหม้อต้มสมุนไพรจำลอง อันนี้เป็นตู้ยา นี่แบบ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะหมอโต๊ะแพทย์ ก่อนนวดก่อนแล้วเขาก็มีการทำการตรวจสอบร่างกายวัดอุณหภูมิ ก็เหมือนทั่วไป แต่จะใช้วิธีการบำบัดแบบนวด เป็นตู้สมุนไพรแต่ละตู้ คือมีหลากหลายมากนะ ประมาณ 20-30 ตู้ใช่ไหม อันนี้เป็นพวกกระบูนยาดม มันย้อนแสงมันไม่ค่อยเห็น เห็นไหม ยาโพอะไร ยาโพเขียว ยาเขียวใบโพ เป็นยาโบราณหน่อยเราก็จำไม่ค่อยได้ อันนี้ก็เป็นน้ำมันหอมระเหย ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นพวกสมุนไพรแคปซูลลูกกลอน ส่วนนี้จะเป็นน้ำมันนวดน้ำมันพวกอะไรอะ เขาเรียกน้ำมันอะไรนะ คล้ายๆน้ำมันมวยอะไรประมาณนี้นะ มันก็พูดไม่เป็นเนาะ <laughs> ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ก็ดูตามที่เห็นน่ะ แต่ฝรั่งเยอะนะ เขายืนอยู่ข้างหลัง เขายืนอยู่ข้างหลังผมนะ คือผมตัวเตี้ยตัวเล็กไง เขาสูง เขาก็ยืนอยู่ข้างหลัง เขาก็ถ่าย แต่เราตัวเตี้ยเราก็ยืนอยู่ข้างหน้าเขา ก็พยายามถ่ายให้ถึงมันสูงแล้วเนี่ยตู้ยาเขา เขาเปิดให้ชมทุกวันนะ ทีนี้เนี่ยตู้ยามันสูง คือมันมีหลายหลายตัวยานะ ตรงผ้าสีขาวเนี่ยจะเป็นห้องอบสมุนไพร จริงๆมันก็น่าจะใช้ได้นะ แต่มันไม่มีอุปกรณ์ ตรงห้องอบสมุนไพรตอนนี้มันจะเป็นห้องมืดแล้ว ห้องเล็กๆ เป็นห้องจำลองเฉยๆ ทุกอย่างคือจำลอง หม้อน้ำชาน่ารักดี เนี่ยเห็นไหมนวดแผนไทยเราดังไปเนี่ย มีสถานที่นวดอยู่ตั้งเยอะแยะเลยนะเนี่ย ต่างประเทศ โอเคทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย